อุ๊ย เกือบยกแผง เจ็ดสิบเก้า บาท ยังไง เออ ได้อยู่นะทุกคน เงินรางวัลก้อนโตมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะเพื่อนๆนะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะนะ ตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่เกม Thai River Wonder นะ หรือว่าเกมอ่ามหัศจรรย์แม่น้ำไทยนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะวันนี้นะก็เป็นวันที่สองของปีนี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะก็เปิดมาที่เกมตลาดน้ำแล้วกันนะจ๊ะทุกคนมา เดี๋ยวเรานะจะซื้อฟรีสปินกันไปเลยนะคะทุกคนทุนวันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะซื้อสักเบ็ดแปดบาทละกันเนาะทุกคนมันจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยนะคะเพื่อนๆนะ มาเดี๋ยวเราซื้อกันเลยดีกว่าเนาะนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะเนาะก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยนะมันก็จะได้ไปแจ้งเตือนที่โทรศัพท์ของเพื่อนๆนั่นเองนะคะทุกคนมา โอเคได้มาสิบสองหมุนฟรีนะคะทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเพื่อนมาดูกันว่าตลาดน้ำของเราวันนี้นะคะจะสามารถแบบจะสามารถแบบว่าได้ได้กำไรกันหรือเปล่านะคะทุกคนนะอ่าตอนนี้นะคะก็เวลาก็อยู่ที่ประมาณอ่าตีห้ากว่าๆจะหกโมงแล้วนะคะเพื่อนๆอืมวายทั้งสี่ตัวทุกคนแต่แบบมันอยู่แบบว่าแถวเดียวกันหมดเลยนะคะเพื่อนๆนะพลาดละไม่เป็นไรอะ ไปต่อ เอ้ยสวยคูณสี่ไปดิสี่สิบเอ็ดบาททุกคน มาอีกสามสิบสองนะคะเพื่อนๆมาอีกเจ็ดสิบหกคูณเจ็ดแล้วนะคะทุกคนนะตอนนี้อ่ะได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะคะเพื่อนๆนะเอ้ยมะนาวมาทั้งแผงเลยหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดแปดสิบสตางค์นะคะทุกคนสิบมาคูณไปสิบเก้าบาท อ่ะคูณเก้าแล้วนะคะเพื่อนๆ อุ๊ยเกือบยกแผงเจ็ดสิบเก้าบาท ยังไงเออได้อยู่นะทุกคน เงินรางวัลก้อนโตมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆนะ ไปเหลืออีกสองรอบสุดท้ายนะคะทุกคนนะรู้สึกว่าเหมือนจะรอบนี้น่าเราน่าจะขาดทุนนะทุกคนใช่ป่ะเออ ซื้อไปต้องหกร้อยนะเพิ่งจะได้มาแค่ห้าร้อยกว่าบาทเองนะเพื่อนๆ โอ้โห อ่ะ โอเคนะคะ เราก็ได้มาทั้งหมดนะ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเองนะทุกคน เออ เดี๋ยวซื้ออีกราคาเดิมนะ หกร้อย เหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อนๆ มาดูกันว่าซื้อไปอีกเนี่ย อีกรอบเนี่ยนะคะทุกคนมันจะได้หรือเปล่านะเพื่อนๆ เออ เรามันสายซื้อฟรีสปินอยู่แล้วเนี่ยทุกคนนะ ส่วนมากไม่ค่อยจะปั่นเองสักเท่าไหร่หรอกนะทุกคน ถ้าเกมไหนที่มันซื้อได้นะเพื่อนๆนะ ซื้อแหลกอะจริงๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่แบบว่างบน้อยทุนน้อยนะก็ เอาพอประมาณพอเนาะทุกคนไม่ต้องทำตามแบบ ทุกแบบไอ้นี่ก็ได้นะคะทุกคนนะ อ่ะ คูณสามไปสามสิบหกบาทสวย มาสิบเก้าบาทเพื่อนๆ มาอีกยี่สิบสี่บาท หมดหรือยังหมดหรือยัง อ่ะโอเคนะคะได้มาเก้าสิบสองบาทนะจ๊ะดอกแรก อึ๊บสวยดอกนี้ร้อยยี่สิบนะคะเพื่อนๆ โอ้โห มาอีกหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทเลยนะคะทุกคน อ่า ดอกนี้ได้อยู่นะคะทุกคนนะ เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เงินรางวัล super mega นะคะ นะ ก็นั่นแหละทุกคน แปดร้อยหนึ่งบาทหกสิบสตางค์นะคะทุกคนนะ นี่ก็คือได้อ่าทุนที่เราซื้อไปแล้วคืนมาแล้วนะคะทุกคน ที่เหลือนี่ก็ขอให้เป็นกำไรล้วนๆก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆนะ อุ้ย สี่ร้อยสามสิบสองบาท มาอีกสามสิบเก้าบาทนะคะเพื่อนๆนะ โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โอ้ยไหลเป็นน้ำเลยนะคะนะ โอ้โห ทุกคน มันแล้วแต่ช่วงของมันด้วยนะเพื่อนๆนะ เออ อยู่ที่ช่วงเวลาที่เราเล่นด้วยนะคะทุกคนนะ มันไม่ได้แตกตลอดเวลาหรอกทุกคนจริงๆ เราต้องไปเล่นถูกช่วงมันนะคะเพื่อนๆนะ สำหรับเพื่อนๆไหนเนี่ยที่แบบอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนนะ คลิกเข้าไปกันได้เลย ตอนนี้ก็มีแจกสูตรจาวิทนะคะ แล้วก็กลุ่มนำเล่นหรือว่ากลุ่มโบนัสไทม์นั่นเองให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปกันได้เลยนะคะทุกคนนะ ตอนนี้แล้วก็มีโปรโมชั่นแบบสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ต้อนรับปีใหม่เลยนะคะทุกคน โปรนี้ก็อยู่มาแบบว่านะ เป็นโปรที่แบบ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะทุกคนนะ ฝากหนึ่งร้อยรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยนะคะทุกคนนะ โปร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าสนใจเนี่ยแอดไลน์เข้ามากันได้เลยนะคะทุกคน หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปกันได้เลยนะคะ มา มาที่เกมกันต่อนะคะ รู้สึกว่าจะขายของเยอะเกินไปแล้วนะคะเพื่อนๆ จะได้อีกหรือเปล่าเหอะนะทุกคน หรือจะจบอยู่ที่ อ่า มาอีกแปดสิบเอ็ดบาท รอบสุดท้าย โอเค ไม่เป็นไรอาจ้ะ ได้มาทั้งหมดนะคะ สองพันเจ็ดสิบสาม บาทเลยนะเพื่อนๆนะทุนอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะทุกคนนะก็คือได้กำไรนั่นแหละนะทุกคนตอนนี้มีอยู่ สองพันสองร้อย บาทนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะอ่าพอแค่นี้ก็แล้วกันนะคะเราได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากมาลองเล่นนะก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เลยนะคะคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปถอนเงินก่อนแล้วกันเนาะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย